สวัสดีค่ะ เพื่อนพ้องน้องพี่วันนี้มากินแกงอ่อมหอยขมนำกันเด้อจ้า ก่อนสิมาไปกะ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้ออนนี่เด้อจ้าเด้อ มานี่วันนี้มีเรื่องเล่าสู่กันฟังจ้า สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้ก็มีอ่าแตกต่างออกไปนิดนึงเนาะค่ะเนาะวิถีชีวิตคนไทยในต่างแดนค่ะมื้อนี้อ่าได้มีโอกาสได้ไปเก็บเป่าฮื้อเป่าฮื้อเนาะค่ะได้มาก็หลายตัวอยู่ แต่ว่าก็ต้องใส่ขนาดที่แบบว่าเขาให้เก็บเนาะค่ะเนาะเล็กหน่อยก็นี่นี่ก็ผ่านวุดวิดนะคะได้มาหกเจ็ดตัวนะคะก็เลยสิมาแกะกับไอ้แกะออกจากกระดองเพิ่นเนาะแล้วก็สิได้เอาใส่ตู้เย็นไว้เอาล้างทำความสะอาดใส่ตู้เย็น แต่ที่ได้มาก็ได้หอยแครงเอ้ยหอยหอยจูบมานำเด้อพี่น้อง นี่แหละค่ะวิถีชีวิตคนไทยในต่างแดนแม่บ้านนิวซีแลนด์ คนไทยในนิวซีแลนด์ค่ะ อาหารบ้านเฮาถึงสิยาก แต่ก็ยังมีกินนะคะ คนบ่ว่าสิไปอยู่ไสถ้าเฮาตั้งใจหาตั้งใจนี่มันมีค่ะ มันมี มีให้กิน มีทุกอย่าง เดี๋ยวล้างแช่ไว้เดี๋ยวมื้ออื่นได้อ่อมเนาะค่ะเนาะตอนแกงตอนทำอาหารก็รีบๆเร่งๆเนาะทำทั้งสองอย่างทำให้อั่นสานำเนาะก็เลยได้แต่ภาพนิ่งมาแต่ตอนกินเพื่อนพ้องน้องพี่เอ้ยต้องขอโทษขออภัย ลืมอัดคลิปมาให้แซ่บหลายจนลืมค่ะ ทั้งแซ่บทั้งฟินมันอินหลายจนลืมกดวิดีโอ ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อได้มาสั้นๆแค่นี้แหละ